โอเคฮะก่อนจะเข้าไปชมรับชมคลิปนี้นะครับ อ่าสำหรับคนที่เข้ากิลไม่เป็นนะครับดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อ่า ผมใช้บน พี ซี นะ ต้องกด Enter นะครับบน พี ซี นะครับ อ่าสมมติผมจะเข้ากิลเป็นกิลนี้แล้วกันนะ ไม่ใช่ โอเค สำหรับคนที่ เออที่ผมเจอมานะที่เขาเข้าไม่ได้เขาเขาหากิลไม่เจอนะครับถ้าจะกดเรียกใหม่มันจะไม่เจอนะครับมันเป็นแค่การสุ่มกิลนะครับตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดวิธีหา วิธีหาจริงๆคือโทรศัพท์เนี่ยถ้าเป็น Android นะครับ มันจะมีตรงนี้เนาะตรงนี้นะครับ ตัวที่เมาส์คุณอยู่เนี่ยนะกดตรงนี้ครับ อ่ามันจะเจอนะครับ iOS เนี่ย ของผมมันจะเป็น รูปเอ่อ มันเขียนมันเขียนว่า return นะนะ มันก็คล้ายๆ enter นั่นเองนะครับต้องกดตรงนั้นนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปของเอ่อ iPhone ให้นะครับซึ่งผมใช้เป็นแท็บเล็ตนะครับมันเป็น ระบบปฏิบัติการ iPhone นะครับก็น่าจะประมาณนี้สำหรับการเข้ากิลนะครับคือมันจะเป็นปุ่ม enter หรือปุ่มลูกศรอย่างนี้นะครับ ของ iPhone ของผมจะเป็น return นะครับโอเคประมาณนี้สำหรับการเข้ากิลครับไปรับชมคลิปได้เลยครับ โอเคครับขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ชมทุกคนนะครับ โอเคคลิปนี้อัดวันจันทร์นะครับดึกหน่อยนะครับ น่าจะลงวันอังคารนะครับตอนเช้านะ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวก่อนที่จะตัดสินใจเข้ากันนะครับ ตอนนี้ขาดสี่คนนะครับ จริงๆมันก็มีคนที่ไม่ออนอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่บินเพราะว่าเดี๋ยวกิวไม่พอนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดกิวยี่สิบห้านะครับถ้าจะไม่ผิดนะ อ่าดูแป๊บ ยี่สิบห้าป่ะนะ โอเคตอนนี้อยู่ห้าสิบแปดนะครับ มันผ่านห้าสิบไม่ได้เพราะว่า บางคนมันตีไม่ไหวนั่นเองนะ แล้วก็คนนี้นะครับ อารีนาเจนไมเกนนะครับพักไปแล้ว สำหรับรอบนี้ก็ ห่างกันนิดนึงนะต้องรอคนตีแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาพี่ ปราสาทคงไม่ต้องเช็คอะไรมากเนาะ นะครับผ่านกันทุกคนเนาะ มาที่เออกิวไปแล้วนะเมื่อกี้ Dungeon Guild ครับ Dungeon Guild จบไปแล้วนะ ไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ มันจบแค่สิบเก้าขีดสิบเออไม่ใช่เออเก้าขีดสิบห้าถูกแล้วนะครับ อยู่ที่เจ็ดสิบนะเพราะว่าจบช้านิดหนึ่งนะครับ เพราะนานหลังค่อนข้างอึดในระดับหนึ่งนะ อ่าอันดับเจ็ดสิบเนี่ยจะได้อยู่ที่ อาจจะได้อยู่ที่แปดร้อยนะ ได้อยู่แหละนะครับ โอเคอันนี้จบไปแล้วนะครับ ก็ซีซั่นผ่านมาเก้าสิบครับ อันนี้ก็จะเป็นแต้มของคนในกิลด์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้ามังกรกิลเนี่ย มันเหลือ เกลนิดหนึ่งกับอิซาเบลล่านะครับ กับมังกรแดงนิดหนึ่งนะมันเหลือไม่เยอะ แต่ผมตีไม่ได้แล้วไงมันตีได้มันตีได้รอบเดียวนะสำหรับหนึ่งคนนะครับ ก็ถ้าเกิดเข้ามาก็ช่วยกันโยนอุกกาบาตแล้วกันนะครับ แล้วก็กิลนี้นะครับมีเป็นไลน์กลุ่มให้นะครับสำหรับพูดคุยกันนะในกลุ่มจะมีอยู่ สามสิบกว่าคนนะครับ มีอะไรคุยนั้นได้บอกในนั้นได้ถามในนั้นได้ครับ โอเคครับ ส่วนใหญ่ที่คนเข้ากิลมาเนี่ยผมจะเน้นคนที่ พี วี อี ได้นะครับเพราะว่าต้องให้ช่วยกันดันดันกิลนะครับ ถ้ายิ่งเรายิ่งจบได้ไวเนี่ยเราสามารถเอ่อ ขึ้น top ห้าสิบได้นะครับ จริงๆคนในกิลคนนี้ที่พักไปเนี่ยก็ เคยหวัง top ห้าสิบไว้นะครับเพราะช่วงแรกเนี่ยมีคนช่วยกันตีเยอะมากนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนน่าจะเดิมนะครับที่ พี วี อี เยอะนะครับ ก็จะมี ผมก็ตีบ้างนะครับแต่ซีซั่นก่อนผมไม่ค่อยตีเพราะว่าตัวผมยังไม่พร้อมนะครับ แล้วก็หัวกิวนี่ตีแน่นอนครับ คนนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ เอ่อมีใครอีกเนาะ ที่ผมคุ้นหน้าคือคนนี้ตีตีแน่นอนนะครับ แต่ช่วงพักก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะไมเกรนนะนะ คนนี้เห็นตีบ้างนะครับถึงจะตีได้มาเยอะก็ตามนะ คนนี้ ตัวนำ พี วี อี เลยนะครับ ค่อนข้าง active พอสมควรนะแต่ตอนนี้เขาพักเพราะว่าเอ่องานที่ผ่านมาแต่ก็เข้าใจได้นะครับโอเค ก็ส่วนใหญ่ก็ช่วยแล้วกันนะครับ ถึงจะช่วยไม่เยอะแต่ก็ช่วยแล้วกันนะครับโอเค เอ่อ ซีซั่นก่อนกิวอผมจบแถวๆใน top ร้อยเนี่ยนะ ประมาณเจ็ดสิบนะครับ โอเคครับถ้าเกิดจะเข้าก็ลองตัดสินใจดูครับ ปราสาทผมไม่เครียดอะไรมากนะครับแต่จะ เน้นที่กิวอกับดันกิวแล้วก็ถ้ำมังกรเป็นหลักนะครับ สงครามเอ่อปกป้องปราสาทเนี่ยก็มีคนตีนะครับแต่มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ระหว่างแต่ละซีซั่นนี่ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ซึ่งผมก็ลืมตีบ่อยนะตรงนี้ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าอาทิตย์หน้ามันรีนะครับเดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์ให้เดี๋ยวผมจะอัดตอนที่ผมตีไว้ให้แล้วกันนะครับ จะเป็นทีมเบลิก้าแล้วกันนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าใครอยากเข้าก็บอกได้นะครับ ถ้าเกิดจะเข้าไลน์กิวคุณต้องติดต่อผมก่อนเดี๋ยวผมจะให้เฟซหรือให้ไลน์ไว้แล้วกันนะครับก็ทักมาแล้วกันนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ